มื้อนี้ท่านประธานกับรองประธานนะคะ สิกลับบ้านไปหาลูกเนาะค่ะ ไปหาปู่หาย่าหาพ่อหาแม่อยู่บ้านนะคะ พอดีว่าจะกลับบ้านช่วงเทศกาลเนาะค่ะ แต่นี่ก็ช่วงเทศกาลวันแม่ก็สิกลับบ้านเนาะ อันนี้ก็สิมาแพ็คของก่อนนะคะ เพราะว่าสิจะออกจากบ้านเฮาแต่เช้านะคะ เพราะว่าคันออกสายก็ย้านว่ารถมันติดนะคะ ก็เลยต้องมาแพ็คของใส่รถไว้ก่อน มื้ออื่นเช้าก็สิได้ออกไปแต่เช้าเลย ทีนี้กะว่าสิออกประมาณตี 3 ตี 4 แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิตื่นทันบ่นะคะ แต่ก็เลยมาเตรียมของไว้ก่อน ของในลังนี่ก็สิเป็นพวกกุ้ง พวกปลาหมึกนะคะ สิเอาไปกินอยู่บ้านเนาะ ก็สิซื้อจากกรุงเทพฯนี่ล่ะค่ะไป พอเฮาแพ็คของแล้วเพิ่นก็สิซีลเพื่อที่จะบ่ให้น้ำแข็งมันออกจากลังนะคะ พอซีลแล้วแล้วเพิ่นก็สิเตรียมของยกขึ้นไปเตรียมไว้ในรถนะคะ อันนี้ก็สิหนักเติบอยู่เนาะ ธรรมดาล่ะท่านประธานก็ต้องเฮ็ดเบิดทุกอย่าง แล้วก็แบกไปหามไปนะคะ เอาไปไว้ในรถก่อนเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮาก็สิบ่ได้จัดอิหยังมากมายนะคะ หลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เก็บเสื้อผ้านะคะ เก็บกระเป๋าเนาะ เอามาไว้ในรถคือเก่านะคะ เพื่อที่มื้ออื่นเช้าก็สิได้ออกรถเลยนะคะ ย้านว่าช่วงเทศกาลรถมันก็สิติดแน่ล่ะเนาะ ทุกเทศกาลนะคะ กลับบ้านเฮาก็สิติดแน่ ทีนี้ก็เลยต้องเตรียมน้ำไปกินพร้อมนะคะ อันนี้คือน้ำกินเนาะ ระหว่างทางก็เตรียมไว้นะคะ มีน้ำไว้ มีหยังไว้ ของกินไว้ติดรถก็ดีนะคะเนาะ ทีนี้ก็กินข้าวแล้วก็สิไปหาหลับหานอนค่ะ มื้ออื่นก็สิได้เดินทางตั้งแต่เช้าๆนะคะเนาะ แต่ถ้าเบิ่งว่าสิตื่นทันบ่นะคะ เป้าหมายก็ตีประมาณล้อหมุนตี 4
อย่างที่จะดีเลย์เนี่ยก็ประมาณตี 5 จ้า